สวัสดีครับวันนี้ติดตั้งที่นอนในรถนะครับสำหรับ Toyota Cross นะครับนะ อ่าสะดวกเลยนะครับเป็นกล่องพลาสติกนะครับน้ำหนักเบานะครับสะดวกสบายแล้วก็นี่ครับ อ่าเก็บของได้นะครับแบ่งช่องได้นะครับนี่นะ สะดวกสบายเลยใช้งานง่ายนะครับ ไม่เป็นภาระรถนะครับเพิ่มเพิ่มที่เก็บของแถมได้ระดับเดียวกับรถนะครับนี่นี่ก็เป็นช่องนะครับ อ่าเวลานอนเนี่ยเรานอนได้เลยตรงนี้เราทำเสริมนะครับอ่ากล้องดู ตรงนี้เสริมนะครับเป็นแผ่นคอมโพสิตไปนะครับไว้วางจริงๆแล้วใช้เป็นอ่าพวก หมอนข้างเล็กๆหรืออะไรพวกนี้ก็ได้นะครับยัดเข้าไปเลยนะครับ ที่ต้องมีช่องว่างตรงนี้นะครับเพื่อว่าตัวเบาะเรานะครับจะได้ปรับนะครับปรับขึ้นไปได้นะครับอ่า ตัวเบาะจะได้ปรับขึ้นได้อ่าอย่างเงี้ยนะครับใช้งานได้ปกติแล้วตรงนี้จะชิดเลยนะครับด้านหลังจะชิดเลยอ่ะกล้องไปดูข้างหลัง อ่ะ ด้านหลังเนี่ยจะชิดเลยนะครับโอเค อ่าส่วน ตัวตรงนั้นอ่ะเราจะใช้หลากหลายวิธีนะครับที่จะทำส่วนใหญ่ก็ใช้หมอนใช้อะไรยัดเข้าไปก็ได้นะครับอันนี้ทำเป็นแผ่นให้ลูกค้าไปเผื่อไว้ นะครับประมาณนี้เลย นี่ก็เป็นแผ่นคอมโพสิตไปเลยนะครับไม่มีอายุไม่อับไม่ชื้นไม่เป็นเชื้อรานะครับก็ยาวๆเลย อยากจะนอนเราก็แค่พับนี่เราก็นอนได้นะครับ อ่าสะดวก อ่าหาอะไรมาอุดเข้าไปนะครับแค่นั้นเอง นะครับเป็นกล่อง ใช้ได้เลยนะครับรับหนักได้ โอเคสนใจงานแบบนี้นะครับรถอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ติดต่อเข้ามานะครับนะศูนย์ เก้า สี่ หก แปด หก หก ศูนย์ ศูนย์ สองนะครับ สองสี่เก้าเก้า Tactical ทุกช่องทางนะครับสวัสดีครับ